ได้คุยกับเดอะแก๊งบ้างไหมมีบ้างค่ะ ใช่ก็แบบมีแบบไปเจออะไรตลกตลกหรืออะไรก็ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มอะไรเงี้ยแบบไปเจออะไรตลกตลกหรือไปเจออะไรที่แบบ ก็ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรที่สนุกสนุกแต่ว่าจริงๆก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้คุยนะเพราะ อ่ะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยโซเชียลไม่ค่อย เข้าไลน์เท่าไหร่ <laughs> คือก็เข้าแบบไปส่งงานไปส่งอะไรอย่างงี้ก็มีก็มีคุยกันบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยอาจจะมีแบบเขาเรียกอะไรรี reply อ่าตอบ story เขาเรียก mention comment story เออ เมื่อเช้าเพื่อนๆก็ story ส่งข้อความมาเออเหงาเหรอว่างแหละอะไรอย่างงี้ <laughs> มันดูเหงามากเลยเหรอทุกคนเมื่อเช้าอะหนูก็ว่าไม่นะ ล็อกดาวน์ที่ไม่ล็อกดาวน์ <laughs> สู้ๆทุกคน <laughs> ปวดหัวเหมือนกันนะ โทรบ่อยแหละก็ไม่โทรเหมือนกันค่ะอืม โทรบ่อยสุดนะ ผู้บ่าว เคอรี่ <laughs> โทรมาทุกวัน อ๋อเดี๋ยวเอาพัสดุไปส่งนะคะโอเคค่ะ แบบเพิ่งวางไปห้าทีอ๋อเดี๋ยวเอาพัสดุไปส่งนะคะโอเคค่ะ โทรศัพท์ซื้อมาเพื่อมีไว้รับเคอรี่เท่านั้น และไปรษณีย์ และการขนส่งออนไลน์การสั่ง <laughs> การขนส่งที่รองรับการสั่งซื้อออนไลน์เท่านั้น ชี้ให้นินโทรมาก็ไม่รับงี้รับสิคะ โอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดชี้ให้นินโทรมานี่ มือสั่นแล้วนะ <laughs> คือต้องจำเป็นมากๆแล้วแบบว่ามีเรื่องราวจริงๆอะ ถึงจะโทรอะไรเงี้ยไม่งั้นก็ปกติก็อ่านไลน์กรุ๊ปหรือแบบไลน์ส่วนตัวอะไรเงี้ยถ้าเกิดถึงขั้นโทรนี่ต้องแบบ มีอหย่างคะคู่มีเรื่องอีหยังคะ <laughs> เลิกลากเลยนะแล้วคือปกติด้วยความที่สมัยเนี้ยเราคุยไลน์กันเยอะใช่ไหมเราคุยไลน์กันบ่อย เหมือนการติดต่อสื่อสารมันใช้แชทเป็นส่วนใหญ่อะไรเงี้ยเวลาแบบมีเบอร์ที่เป็นโทรมาอายกเว้นพ่อกับแม่ถ้าเกิดเขาจะโทรตามหรือโทรมาบอกเออจะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะโทรมาใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบเป็นคนอื่นอะ เพื่อนเอยหรือว่าอะไรเอยอย่างเงี้ยอายกเว้นเคอรี่ด้วยเพื่อแต่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นๆแบบเพื่อนที่ติดต่อสื่อสารกัน ผู้ร่วมงานต่างๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะคุยแชทใช่ป่ะแต่ถ้าโทรมานี่คือต้องแบบ เลิกลักแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้นี่แล้วนะ <laughs> คือแบบเลิกเป็นคนเลิกลากเป็นคนกระต่ายตื่นตูมนิดหน่อยอ่ะคุณพี่ก็เลยแบบว่า ตกใจโทรเป็นคนแบบโทรศัพท์ดังไม่ได้ตกใจ ทุกวันนี้เปิดเสียงไม่ได้เลยนะขับขับรถอยู่เปิดเสียงตกใจไม่ได้ต้องเปิดสั่นไว้ก่อนแล้วก็ พิจารณาตั้งสติพุทโธอย่าให้มีอะไรแรงอย่าให้มีอะไร อย่าให้มีอะไรไฟลุกหรือว่าอะไรต่างๆ
ไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจ ฉันจะทรมานแต่ยินดีจะยอมรับมัน ไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อน จะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชคดี